ขยี้ตาหลุดนึกว่าเกรทวรินทร์ที่แท้คือคุณพ่อลูกสามคนนี้ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี และตอนนี้รับบทเป็นคุณพ่อลูกสามด้วยสำหรับมิคบรมวุฒิ หิรัญยัษฐิติ ซึ่งนอกจากเราจะได้เห็นผลงานผ่านจอแก้วแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเขาได้ที่ อินสตาแกรม แอทมิคบรมวุฒิอีกด้วย อย่างล่าสุดพ่อมิกได้โพสต์ภาพตัวเองในอดีตพร้อมระบุแคปชั่นว่าขำตรงลูกๆไม่เชื่อว่านี่คือพ่อมิกเราเด็ดกว่าตรงที่ถามว่าแล้วพ่อมิกโป๊โชว์นมทำไม จบตรงที่น้องปังถามว่าแล้วพุงพ่อของหนูไปไหนกากจบกันเออเด็กๆจ้ะพ่อก็เคยถ่ายแบบนะ แต่งานนี้ชาวเน็ตหลุดโฟกัสเห็นต่างจากเด็กๆ มาทักว่าพ่อมิกสมัยก่อนก็มีความหล่อละไม้คล้ายพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างเกรทวรินทร์ปัญหาการเหมือนกันนะเนี่ยจะเหมือนขนาดไหนไปชมกันเลยจ้าหากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ